เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม JARNFILM อีกแล้ว และวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูสถานที่ในความทรงจำกันครับ และสถานที่ที่ผมจะพาทุกคนไปย้อนวันวานใน อี พี นี้ก็คือ โรงงานนั่นเองครับ ไหนมีใครในนี้ชอบลงโรงงานไหมครับ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับ ย้อนเวลากลับไปว่าโรงงานเนี่ยตั้งแต่เกมเปิดแรกๆ กับปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และมันเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็ขอให้คนที่คุณแอบชอบชอบคุณเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลาอย่ารอช้าดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มย้อนวันวานกันเลย โดยโรงงานนะครับเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่บริเวณระหว่างหอนาฬิกากับโพชินก โรงงานเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่คู่กับ Free Fire มาอย่างยาวนานครับทุกคน ไม่ว่าสถานที่อื่นๆเนี่ยจะถูกนำออกไปเท่าไหร่ แต่โรงงานก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ถ้าทุกคนยังพอจำกันได้นะครับ โรงงานเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสังเวียนนักสู้เลยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณหลังคาโรงงานเนี่ยสมัยก่อนนี้อย่างมันเลยครับ มันก็จะมีผู้เล่นนะครับ โดดลงมาเพื่อต่อยกันบนหลังคานะครับ แล้วก็แคมป์รอดักยิงคนนะครับ บริเวณบนหลังคาโรงงานนั่นเอง ไหนใครทันช่วงนั้นบ้างครับทุกคน คอมเมนต์กันมาหน่อย ตัวละครที่ฮิตช่วงนั้นก็จะเป็นกล้าที่จะเพิ่มความเสียหายหรือความรุนแรงให้กับหมัดของเรานั่นเองครับ และไอเทมที่นิยมเอาไปเนี่ยก็จะเป็นตาล่าสังหารครับ เผื่อว่าเราสามารถ kill ได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ปืนนั่นเองครับ เรียกได้ว่าถ้าใครเอาตาล่าไปแล้วได้ปืนเนี่ยก็จะได้เปรียบเลยครับทุกคน และแล้วนะครับมันก็มีช่วงเวลาหนึ่งครับที่มันเป็นจุดกำเนิดของบั๊กนี้ขึ้น เพราะว่าสายแคมป์บนหลังคาโรงงานเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน มันก็เลยกำเนิดบั๊กนี้ขึ้นมาครับ นั่นก็คือบั๊กขึ้นไปบนหลังคาโรงงานนั่นเองครับทุกคน ไหนใครทันใครเคยทำบ้างครับทุกคน พอมาทำคลิปแบบนี้เนี่ยมันก็แอบคิดถึงช่วงเวลานั้นอยู่นะครับทุกคน โดยวิธีการทำบั๊กเนี่ยเราก็ต้องไปหารถมาครับ แล้วก็ขี่ไปยังบริเวณชายหาด จากนั้นนะครับเราก็นั่งย่อบนรถครับทุกคน แล้วก็ขับไปบริเวณตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่โรงงานครับ จากนั้นเกมก็จะบั๊กแล้วเราก็จะดีดขึ้นไปบนหลังคาโรงงานนั่นเองครับทุกคน ปัจจุบันเนี่ยหลังคาโรงงานก็ได้รับความนิยมน้อยลงครับ เนื่องจากว่า gameplay สมัยนี้เนี่ยเขาเน้นวิ่งบวกกันครับทุกคน ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่สายแคมป์เนี่ยเยอะมากครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับทุกคน เพราะว่า rank เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นยากมากครับทุกคน กว่าจะขึ้นแดงแต่ละซีซั่นเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นครับ ส่วนสมัยนี้เนี่ยเล่นชิวๆก็ขึ้นแดงได้แล้วครับ เห็นบอกว่า จี เอ็ม อัพ patch ใหม่มา ปืนไม่มีแรงดีดด้วย ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่บอกได้คำเดียวว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย โอ้โห บันเทิง งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะลองเอาก้าไปลงโรงงาน เราไปย้อนวันวานดูว่าเราจะรอดไหม และโรงงานมันจะยังมีคนลงไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็ผมว่ากล้ามานะแล้วก็ จะลงโรงงานดูไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาไหมเอ้ยมีว่ะทุกคน เอ้ยสี่ตัว จะมีคนลงของเราปะเอ้ยมีอยู่มีอยู่ทุกคนไอตัวหนึ่ง เขาไปลงอะไรข้างบนวะนะลงมาข้างล่างดิเพื่อน เอาเขาส่งล่าง นี่นี่ไงเรียบร้อยเอ้ยทำไมมันทำไมมันเป็นมีม่วงๆวะทุกคน คืออะไรอ่ะเขาอัปเดตใหม่เหรอ ผมไม่ได้เล่นเลยนะทุกคนเพิ่งมาเล่นเนี่ย ทำไมมีม่วงๆวะ แล้วเราเหมือน คน ไม่ตายว่ะทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเหมือนเราจะมองทะลุด้วย ใช่ไหมทุกคนดูดิ เหมือนเรามองทะลุได้ด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอัปเดตใหม่ ลงไปล่าอุ้ยเจ็บเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนครับทุกคน อุ้ยทำไมเรามองทะลุได้วะนี่ไงเห็นไหม หัวแตกหัวแตกเหลืออีกตัวหนึ่งครับน่าจะอยู่ในไอวอลนั่นไง อืมอัดตัวเน้นๆมาอีกตัวครับทุกคน ลวงโอ้โหเอ้ยหลังเข้าไหนวะ อุ้ยล้นโอ้โหเกือบตาย มาดิวัดไหมวัดไหมเพื่อนวัดไหม เองจะวัดไหมเอาวิ่งไปไหนจ๊ะเจ็บนะเจ็บนะนี่เห็นปะทุกคนเรามองทะลุอะ ลงมาข้างล่างสิจ้าน้อง อุ้ยหลังโอ้โหโดนหลังยิงอีกโอ้โหหลายทางมากตอนนี้ ตัวหลังก่อน อุ้ยลูกซองโอ้โหล้น ไอ้บอ ลวงลวง มันก็จะยากหน่อยนะครับ นี่ไงเห็นไหมเรามองทะลุโอ้โหโคตรโกงอ่ะทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อย โคตรจะโกง มองทะลุเฉย เดี๋ยวเราก็เก็บของก่อนทุกคน เฮ้ยเหมือนมีอีกตัวปะ ใช่ไหมมันเป็นเพราะแท่นไอ้นี่ใช่ไหม ใช่ปะทุกคน เหมือนมีอีกตัวเขาน่าอยู่ข้างบนเอ้ยนี่ไง เจ็บนะเจ็บนะแบบนี้ต้องตามครับทุกคน แบบนี้ต้องตามแบบนี้ต้องตาม วิ่งไปแล้วจะไปไหนจ้าเรียบร้อยล่วงไปดี โอ้โหเราก็ตึงเหมือนกันนั่นเฮียตึงเหมือนเดิมเลยเอ้ยนั่นไงมาอีกแล้ว แบบนี้ต้องล่าโคตรได้เปรียบอะ เจ็บนะ อุ้ยเจ็บเหมือนกัน เฮ้ยเขาหนีว่ะทุกคนจะหนีไปไหนจ๊ะ แบบนี้ต้องตามแบบนี้ต้องตามจะหนีไปไหน มานี่สิจ๊ะ ระวังโอ้โหมันก็จะยากหน่อยนะน้องกินพี่ยากหน่อย อือ เราก็ยังตึงเหมือนเดิมนี่ว่า อ้าวเรื่อง แล้วก็เหมือนน่าจะมี airdrop ตกป่ะทุกคนนี่ไง เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กันดีกว่าน่าจะมีคนกำลังเก็บอยู่ เฮ้ยนั่นไง ใช่ปะ โอ้โหหัวทุกเม็ดแดงเถือก โอ้ทุกคนแบบไม่เข้าตัวเลย น่าจะเป็นเพราะ จี เอ็ม เขาปรับใหม่ใช่ปะทุกคนเหมือนแบบปืนไม่มีแรงดีด แล้วแบบสกามันเป็นปืนที่แบบ ไม่ค่อยดีดอยู่แล้วไงทุกคน มีคนว่ะ นั่งทำอะไรจ๊ะ หัวแตก หัวแตกโอ้โห เกือบไม่โดน เหมือน น่าจะใช่นะทุกคน จี เอ็ม น่าจะปรับจริงๆเลย รู้สึกเหมือนปืนไม่ค่อยดีดเลย เอาแล้วมีคนอีกแล้วจังหวะนี้ชนไปโป้งโอ้โหไม่ตายจังหวะนี้ยังไงโอ้โหร้อยนัดร้อยนัดนั่งยิงร้อยนัดนั่งยิงโคตรโกงโคตรจะโกงโคตรจะเกรียนยิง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 โอ้โหเรียบร้อย จังหวะนี้อ้าวมีคนอีกหนึ่งตัวยิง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  อ้าวไม่ได้คิวใครรัด มีคนรัดอ๋อนี่ไงอุ้ย เอาไม่ตายได้ไงวะ เอาไม่ตายเฉยเดี๋ยวเราปั๊มยากันครับทุกคน โคตรจะเจ็บ ขออนุญาตปั๊มยา ขออนุญาตปั๊มยาจะวัดไหมวัดไหม อ้าว ตายได้ไงอ่ะ ผมปั๊มยาแล้วนะเมื่อกี้ทุกคนโอ้โห มัน เอ ดับเบิลยู อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่ามาวอร์มมือเล่นๆนะทุกคนเพิ่งจะกลับมาเล่นไม่ได้เล่นนาน ก็เห็นไหมทุกคน ดูแรงบวกโคตรเยอะอะห้าสิบห้าเมื่อก่อนมันไม่บวกเยอะขนาดนี้นะถ้าเป็นสมัยอ่ะ สมัยไอ้อ่ะเออสมัยไอ้นั่นแหละ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปหน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ผมพาไปย้อนวันๆที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ